ข้าพุ่นไล่สดไอ้
แพ้แพ้แพ้
ตั้งได้แบบหูเราโอเคละ
<laughs>
เนาะ
นาบูดอ
คือมันเหมือนเล่าบ่อยเก้า
นกเก้า <laughs> ใบบุญวาดนกนะคะเมื่อกี้
มาจ้า
ถามว่าใครกลับมาวันนั้นก็เต้นยับเหมือนกันนะคะน้องเคน <laughs> แต่ละคน สภาพแต่ละคนคือกลับบ้านยังไง
ขำเล่าสอง ไปครับเดี๋ยวนะครับ
ปะกับ
รับโรงแรมเลย
กลับบ้านไม่ได้อันนี้คือกลับบ้านไม่ได้นะคะ บางคนก็ยังกลับบ้านได้แต่ว่ากลับยังไงแค่นั้น
ครับไม่ขี่จ้างได้แบบหูเราโอเคละ
<laughs>
เนาะ
นาบูดอ
คือมันเหมือนเล่าบ่อย
ไปเอาหญ้าเหี่ยวเอาหญ้าน่ะ
ถึงหนี
ไม่อย่าง
เดี๋ยวละมันจะกำจัดพิธีแล้ว
เอาไปไหนเอาไปไหน
โดน โดนมันแน่
เอาละเอาละเอาไปไหน
ไปเลย
ดู
ไปเลยนะเนาะมันถึงแล้วย่าเราไปเลย
โอ้ ไปใกล้บ่ได้กะฮะ ฮะใกล้บ่ได้กะ นี่ กลางวันร้อนกลางคืนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหวัดเป็นไอกันแบบ <coughs> เนี่ยไอไอไอแด่ว่ะ
ไอ้ได้ไอ้หายจ้ะ
อันนี้ไอแด่ว่ะ
ไอ้บักหายทั้งเลย
วันนี้ใบบุญฝึกวาดรูปอยู่นะคะ
เสร็จแล้วกี้มาช้า
มาช้าไปนิดนึงนะคะ
กี้นี่
เสร็จไปแล้วน้องเห็นบอกว่าเสร็จไปแล้วเมื่อกี้นะคะ อ่า
ตรงนี้เป็นช่วงกินอาหารก่อน เจ้าเลย
<laughs> อ่าฝากตะกร้าให้ลูกสาวใบบุญสองตะกร้าค่ะ สองตะกร้าครับผม
สองเก้าเกี้ยวไก่มาลายผู้หญิง
ออกกำลังกาย
พอห้ามให้เล่นนี่นะ
พอไหนให้เล่นไหน
เนี่ยแป๊บนึง
แป๊บนี้นะ อ่าบอกยังให้บอกว่าอยากให้เล่นแป๊บตรงนี้นะคะ ไปบุญขยายบุญก่อน
เดี๋ยวเราสองตะกร้ากี้ไปซื้อมา
เออให้ลาสองตะกร้าให้ไปคืนก่อน คว้าแขนพ่อไปนู่นนะคะแต่คว้าแขนแอดไปนู่นค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถมาฮั่น
สองพันละของ ของอย่างเงี้ย
เอาละ เอาเอาเอารถน้ำรถน้ำเสียงรถน้ำดูดูดูอุดเอาเอา รถเสียงรถน้ำนะคะ
ดูดิดูดิ
เลยก่อน กำลังเติมน้ำนะคะนี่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 
อย่านะอยากอย่าพูดนะ โอ้โหข้ามข้ามโอ้โห
มานี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เสียงค่ะเสียงรถเฉยๆค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลรถฮัลโหล นี่ไง
ปรับปรับไปนะ ปรับอารมณ์ไปเลย
ได้ละปรับอารมณ์ได้แล้วเมื่อกี้แบบว่าอาจจะ เสียงเพิ่งมานะคะอันนี้ได้แล้วนะคะสามารถโอเคแล้วนะคะนี่นี่นี่ เลย ทางด้านนู้นนะคะรดน้ำมาใส่ให้น้องช้างเลยนะคะนี่นี่ แล้วก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวเฮ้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 แล้วก่อนเดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้ เมื่อกี้ของคมแสนป้าตุ้ยแล้วก็ แสนชัยให้แล้วนะคะคนละสองตะกร้าที่พี่หยัดไปเอาเมื่อกี้ที่เป็นสิบตะกร้าเนาะแล้วก็อีกสี่อีกสองตะกร้าจากคุณน้ำตาลนะคะเมื่อกี้มาให้แล้วนะคะ
ของข้า ข้าเลย ข้าดิ ข้าพุ่นไล่สดข้า
แพ้แพ้แพ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำร้าย ข้าเลย มันกินไปทั้งหมดเอาหน่อยเลย
เอาเอากิ้งอร่อยอร่อยปะล่ะ นี่สี่ตะกร้าเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่จัดให้แล้ว
กินเต็มที่ขี้เต็มโต๊ะ
<laughs> ทีนี้ทีนี้ไม่ไม่อื่นแล้วค่ะเมื่อกี้ <laughs> เจ้าบตันแหละ
ตาเล็บพอเขาเห็นอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวเราเฮ้ยก่อนเลย